สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Messenger หลังจากที่ Messenger ได้อัปเดตใหม่ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เวลาที่เรากด เพื่อใช้คำสั่งไม่สนใจข้อความแบบนี้ค่ะคำสั่งตัวนี้หายไปไหน ตอนนี้ระบบของ Facebook หลังจากที่อัปเดตใหม่เขาได้เปลี่ยนคำสั่งไม่สนใจข้อความตรงนี้ค่ะ เป็นคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งนะคะ ซึ่งวิธีการใช้ก็ไม่แตกต่างจากคำสั่งไม่สนใจข้อความ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ ในการใช้คำสั่งนี้ เข้ามาที่แอป Messenger ค่ะ ปกติแล้วเวลาที่เราจะใช้คำสั่งไม่สนใจข้อความ เราจะมากดค้างไว้ที่ชื่อบัญชีคนนั้นใช่ไหมคะ แล้วก็มาเลือกไม่สนใจข้อความ แต่ตอนนี้คำสั่งนั้นได้หายไป โดยระบบ Facebook ได้ใช้คำสั่งจำกัดแทน เราจะเห็นสัญลักษณ์ข้างหน้าที่เหมือนกันใช่ไหมคะ ดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่จะใช้คำสั่งไม่สนใจข้อความก็ให้มาใช้คำสั่งตัวนี้แทนได้เลยค่ะ ก็คือจำกัด ส่วนวิธีการยกเลิกคำสั่ง หรือว่าจะดูว่าเราจำกัดใครมั่ง ก็ให้มาที่รูปโปรไฟล์ของเรา หน้านี้ให้เลื่อนลงมา มาเลือกที่ความเป็นส่วนตัวค่ะ แล้วก็มาเลือกที่บัญชีที่ถูกจำกัด เราก็จะเห็นบัญชีต่างๆที่ถูกจำกัดอยู่ในหน้านี้ใช่ไหมคะ หากว่าเราต้องการที่จะเลิกจำกัดก็ให้เรามาคลิกที่บัญชีนั้น เราสามารถยกเลิกการจำกัดได้2วิธี ก็คือให้เรามาคลิกตรงนี้เลิกจำกัด แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือให้เรามาที่ตัว i ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกที่เลิกจำกัดค่ะ ย้อนออกไปนะคะ ย้อนออกไปค่ะ ย้อนออกไปที่หน้าหลักเลยค่ะ เราจะเห็นบัญชีที่ถูกเราจำกัดขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ เท่านี้ค่ะเราก็สามารถที่จะใช้คำสั่งจำกัดแทนคำสั่งไม่สนใจข้อความได้แล้ว คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับ IT น่ารู้ต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ